สวัสดีครับพบกับผมมนทิพลครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับขอเชิญเพื่อนๆติดตามรับฟังนะครับแบบธรรมเนียมตอนที่2ครับ สำหรับแบบธรรมเนียมที่ตอนที่1ที่ผมได้ดำเนินการทำไปนั้นนะครับก็จะพูดเกี่ยวกับ การแนวทางรับราชการของนายทหารสัญญาบัตรนะครับไม่ว่าจะเป็นการครองอัตราครับ หลักสูตรต่างๆเช่นชั้นในร้อยชั้นในพันนะครับต่อไปก็จะพูดถึงเกี่ยวกับการทดสอบร่างกายต่อนะครับ การทดสอบร่างกายนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับแล้วก็ผู้ที่ไปทำการศึกษาต่างประเทศนะครับ ก็คือจะต้องกลับมาทดสอบนะครับภายใน30วันนะครับ อันนี้ข้อสอบอาจจะออกได้นะครับ ในส่วนของสำหรับ ข้อที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเพศหญิงนะครับอายุที่เกิน45ปีนะครับหรือผู้ที่แพทย์ทางทหารตรวจแล้วว่า ทำการนะครับ ดันพื้นลุกนั่งนะครับ และเดิน นะครับ ทำการทดสอบเดิน3กิโลนะครับแทนการวิ่ง2กิโลเมตรได้นะครับข้อสอบก็อาจจะถามว่าอายุเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ตอบได้45นะครับ เดิน3กิโลแทนวิ่ง2กิโลครับ ต่อไปนะครับในส่วนของการรวบรวมบันทึกนะครับแล้วก็รายงานผลการทดสอบนะครับ หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะครับจะต้องรายงานไปถึงกรมสารบรรณทหารบกนะครับข้อสอบอาจจะถามว่าภายในวันที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็จะตอบว่าภายในวันที่15กันยานะครับในส่วนของกรมสารบรรณทหารบกนะครับ ก็จะทำการรายงานไปถึงกรมกำลังพลทหารบกนะครับของ วันที่5ตุลานะครับภายในวันที่5ตุลาของทุกปีอันนี้เพื่อนอาจจะ สามารถที่จะทำข้อสอบได้ครับในส่วนนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการ แบ่งนะครับหน่วยนะครับ ของ กองทัพบกนะครับ ในส่วนของหน่วยส่วนกลางนะครับประกอบไปด้วยสำนักเลขานุการกองทัพบกนะครับหรือสลก.ครับ ในส่วนของหน่วยต่อไปครับกรมฝ่ายเสนาธิการทหารบกครับ ต่อไปครับ กรมฝ่ายกิจการพิเศษครับ ต่อไปนะครับกรมฝ่ายยุทธบริการครับ ต่อไปครับหน่วยข่าวกรองทางทหารครับ สำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นหน่วยส่วนการศึกษาครับเพื่อนๆทราบดีอยู่แล้วนะครับกรมยุทธศึกษาทหารบกศูนย์การทหารราบนะครับศูนย์การทหารม้า ศูนย์การทหารปืนใหญ่ศูนย์สงครามพิเศษครับศูนย์การบินกองทัพบกครับ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ สถาบันวิชาการทางทหารบกชั้นสูงนะครับ กรมการรักษาดินแดนครับในส่วนนี้ เป็นหน่วยต่างๆนะครับ ข้อสอบก็จะถามว่า หน่วยส่วนกลางหมายถึงข้อใดครับอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะครับหน่วยข่าวกรองทางทหาร กรมฝ่ายเสนาธิการนะครับ มีทั้งหมดกี่กรมนะครับ มีที่ตั้งอยู่ที่ใดบ้าง แล้วก็กรมฝ่ายกิจการพิเศษ มีอะไรบ้างนะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะตอบได้นะครับในส่วนนี้ ต่อไปครับสำหรับหน่วยส่วนภูมิภาคนะครับหน่วยส่วนภูมิภาคก็คือ ส่วนกำลังรบครับ ส่วนสนับสนุนการรบครับ ในส่วนนี้ถ้าเกินเจอข้อสอบหน่วยข่าวกรองทางทหารนี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มเติมความรู้นิดนึงนะครับ ในส่วนของกิจการทางทหารนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับ ส่วนแรกก็คือส่วนกำลังรบนะครับ ได้แก่นะครับทหารราบทหารม้านะครับ เป็นต้นนะครับ ในส่วนของส่วนที่ 2 ส่วนสนับสนุนการรบครับ ก็จะเป็น ทหารปืนใหญ่นะครับ ในส่วนของทหารช่างเป็นต้นนะครับ ต่อไปส่วนที่3ครับก็จะเป็น หน่วยสนับสนุนการช่วยรบนะครับ อย่างเช่นพวกกรมฝ่ายยุทธบริการต่างๆนะครับ นี่เพื่อนๆสามารถทราบนะครับว่าแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ในส่วนของ งานที่อยู่ในกิ่งงานของ การสนับสนุนการช่วยรบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกการกำลังพล กิจการพลเรือนนะครับ แล้วก็การส่งกำลังบำรุง อันนี้นอกเรื่องนิดนึงเป็นการขยายความไหนๆก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ หน่วยแล้วนะครับ อันนี้สอดแทรกให้กับเพื่อนๆไว้เป็นความรู้ครับ สำหรับ ส่วนสนับสนุนการช่วยรบนะครับ อย่างเช่นการกำลังพล อันนี้ก็คือธุรการสาย 1 อันนี้เพื่อนทราบดีอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของกิจการพลเรือนเนี่ยสาย 5 นะครับ ตัวผมเองก็อยู่สังกัดกรมกิจการพลเรือนทหารบกนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีงานในความรับผิดชอบมากพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่น นะครับ การปฏิบัติการทางทหารนะครับ การปฏิบัติการจิตวิทยาครับ การสนับสนุนสถาบันหลักของชาติครับ แล้วก็การช่วยเหลือ บรรเทาสาธารณภัยครับ เป็นต้นนะครับ ในส่วนของส่วนที่ 3 ก็คือการส่งกำลังบำรุงครับ สำหรับงานส่งกำลังบำรุงนะครับ จะแบ่งออกเป็น 5 กิ่งงานนะครับ อันได้แก่นะครับ 1. การส่งกำลังครับ อย่างเช่นการส่งกำลังประเภท สิ่งอุปกรณ์ประเภท 2 3 4 นะครับ เป็นต้นนะครับ ในส่วนของการซ่อมบำรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 นะครับ ในส่วนของการส่งกลับนะครับ หรือการบริการทางการแพทย์ครับ การส่งกลับนี่ยังแบ่งออกเป็น 2 สายนะครับ ส่งกลับสายพลากับส่งกลับ ทางสายแพทย์นะครับ ส่งกลับทางแพทย์นี่ก็คือ ผู้ป่วยนะครับ ในส่วนของส่งกลับสายพารานี่ก็จะเป็น การศพนะครับ ในส่วนของงานสนามที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับ 4 นะครับก็คือการขนส่งครับ 5 นะครับก็คือการบริการครับ การบริการนี่ก็จะแบ่งออกเป็นทั้งในยามปกตินะครับ อย่างเช่นการจัดเลี้ยงเป็นต้นนะครับ ในส่วนของ ในยามสงครามหรือสนามนะครับ ก็เช่นการบริการน้ำอาบนะครับ บริการศพนะครับ บริการซักรีดนะครับ อันนี้นะครับเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆ สามารถหาอ่านหรือว่าหาความรู้เพิ่มเติมได้ครับ ในส่วนของกรมฝ่ายเสนาธิการนะครับก็จะมีกรมกำลังพลครับกรมข่าวทหารบกครับกรมยุทธการทหารบกครับกรมส่งกำลังบำรุงครับแล้วก็กรมการพลเรือนครับในส่วนของ อีกสายหนึ่งก็คือสายงานปลัดบัญชีครับในส่วนนี้เพื่อนๆพอน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับมีที่ตั้งอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบกนะครับ ในส่วนของกรมฝ่ายยุทธบริการนะครับมีทั้งหมด9สายครับเพื่อนๆสามารถ หาข้อมูลหรือได้นะครับในส่วนนี้ก็จะรับผิดชอบสิ่งอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสป1ครับสป2ครับสป3นะครับสป4แล้วก็สป5นะครับสป1ก็อาหารครับในส่วนของสป2ก็คือสปที่กองทัพบกกำหนดไว้นะครับในอัตรานะครับ แล้วก็ในส่วนของสป3ก็จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับกรมพลาธิการทหารบกเป็นผู้รับผิดชอบครับ ในส่วนของสป4ครับก็จะเป็นสปชนิดเดียวแล้วก็ประเภทเดียวกับสป2ครับเพียงแต่ ไม่ได้กำหนดไว้เป็นในอัตราครับแต่ไม่ได้อยู่ใน อัตราแต่กองทัพบกนะครับมีกำหนดให้เพิ่มเติมนะครับอย่างเช่น หน่วยกำหนดไว้มีของ10อย่างนะครับแต่ปรากฏว่ามีเหตุให้จำเป็นต้องมี12 13อย่างนะครับ12 13อย่างที่เพิ่มเติมอันนี้ก็คือนอกอัตราครับในส่วนของสป5นะครับก็เป็นอาวุธและกระสุนนะครับกรม วิทยาศาสตร์ทหารบกนะครับแล้วก็สรรพาวุธนะครับกรมสรรพาวุธก็จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องหน่วยแล้วต่อไปก็จะมีกรม กิจการฝ่ายกิจการพิเศษครับ จะเป็นพวกเกี่ยวกับกรมสารบรรณทหารบกครับกรมสวัสดิการครับแล้วก็กรมยุทธศึกษา อันนี้ไม่ใช่นะครับกรมยุทธศึกษาจะอยู่ในประเภทของหน่วยการศึกษานะครับในส่วนของ กรมสารบรรณเนี่ยก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องแบบธรรมเนียมต่างๆนะครับ ในส่วนของสวัสดิการก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องกีฬาเครื่องดนตรีนะครับแล้วก็เครื่องประกอบเครื่องดนตรีเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น ในพวกของกรมฝ่ายยุทธบริการแล้วก็ กิจการพิเศษเนี่ยมันก็จะมีระเบียบทบนะครับว่าด้วยความรับผิดชอบ ปี 2555 นะครับกำหนดว่าสิ่งของเนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยใดอะไรยังไงนะครับอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเล่มพรางสักเท่าไหร่แต่เป็นความรู้เพิ่มเติมที่เพื่อนๆสามารถที่จะเชื่อมโยงนะครับแล้วก็ต่อยอดได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการจัดทำประวัติรับราชการนะครับ ในส่วนของนักเรียนทหารนะครับในประเทศที่สำเร็จการศึกษาและเป็นทหารสัญญาบัตรนะครับ สถานศึกษาจัดทำ2ชุดนะครับเมื่อสำเร็จการศึกษานะครับให้สารบัญเก็บไว้1ชุดนะครับและอีก1ชุดนะครับให้หน่วยที่บรรจุ นะครับและหน่วยต้น หรือหน่วยต้นสังกัดนั่นเองนะครับในส่วนของนักเรียนทหารจากต่างประเทศนะครับที่สำเร็จหลักสูตรนะครับและเป็นทหารสัญญาบัตรนะครับให้กรมสารบรรณทหารบกนะครับจัดทำ2ชุดนะครับเมื่อสำเร็จการศึกษาให้สารบัญเก็บไว้1ชุดครับ แล้วก็ อีก1ชุดนี้ให้หน่วยที่บรรจุนะครับ ในส่วนของพลเรือนบรรจุเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับกรมสารบรรณทหารบกจัดทำ2ชุดนะครับให้สารบัญเก็บไว้1ชุดนะครับและอีก1ชุด ให้หน่วยที่บรรจุนะครับ ในส่วนของข้อสอบอาจจะถามเกี่ยวกับใครเก็บไว้กี่ชุดนะครับ แยกประเภทก่อน จะมีประเภทที่จบจากเมืองนอก ประเภทที่จบภายในแล้วก็ประเภทพลเรือนที่บรรจุนะครับ ให้สารบัญเก็บไว้กี่ชุดแล้วก็ให้หน่วย ที่บรรจุลงเก็บไว้กี่ชุดนะครับในส่วนต่อไปก็อาจจะถามเกี่ยวกับ แบบประวัติรับราชการนะครับ ก็จะเป็นแบบพิมพ์ทบประเภทใดคำตอบก็คือทบ 100-010 นะครับ อันนี้จะเป็นแบบประวัติรับราชการนะครับ ในส่วนของข้าราชการต่ำกว่าสัญญาบัตรนะครับเมื่อเลื่อนฐานะเป็นทหารสัญญาบัตรนะครับ ผู้สังกัดหน่วยส่วนกลางหน่วยส่วนการศึกษานะครับให้หน่วยนั้นจัดทำเพิ่มอีก1ชุดนะครับสำเนาจากฉบับที่ทำ1ชุดรวมเป็น3ชุดนะครับประเภทพวกที่เป็นชั้นประทวนและเลื่อนฐานะอย่างเช่นผมเป็นต้นนะครับ ผมจำได้เลยก็ทำได้มีโอกาสได้ทำสมุดประวัติเหมือนกันนะครับแล้วก็รบกวนให้พี่เขาช่วยเขียนนะฮะลายมือสวยมากนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับต่อครับก็คือ ในส่วนของผู้ที่ไม่ได้สังกัดหน่วยส่วนกลางนะครับหรือส่วน การศึกษานะครับให้แผนกประวัติ บำเหน็จบำนาญนะครับของมณฑลนะครับจัดทำฉบับเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ฉบับสำเนานะครับรวมเป็น3ฉบับเช่นเดียวกันนะครับ กรมสารบกได้รับฉบับ เดิมนะครับให้เก็บไว้ที่แผนกประวัตินะครับกองประวัติบำเหน็จบำนาญกรมสารบรรณทหารบกนะครับส่วนฉบับสำเนานะครับให้แนบเรื่องขอเลื่อนฐานะนะครับ อันนี้คือ เพื่อนๆสามารถที่จะตอบได้นะครับ ในส่วนของประวัติรับราชการของข้าราชการต่ำกว่านะครับสัญญาบัตรของกองทัพบกนะครับ นักเรียนทหารในต่างประเทศนะครับให้สถานศึกษาจัดทำ1ชุดนะครับเมื่อสำเร็จการศึกษาให้หน่วยที่บรรจุพลเรือนบรรจุเป็นนป.นะครับแผนกประวัติบำเหน็จบำนาญของมณฑลต้นสังกัดนะครับจัดทำเก็บไว้1ชุดนะครับ ในส่วนของบุคคลที่เลื่อนฐานะจากพลอาสานะครับ เป็นนายทหารชั้นประทวนนะครับ ส่งฉบับเดิมให้กับ แผนกประวัติบำเหน็จบำนาญนะครับมณฑลทหารบกเก็บไว้นะครับ ประวัติรับราชการของราชการกองทัพบกนะครับให้มีเอกสารตามผนวกต่างๆอันนี้เพื่อนเพื่อนสามารถศึกษาได้นะครับ สำหรับการเปลี่ยนชื่อสกุลนะครับแจ้งผู้บัญชาทราบ ภายใน30วันนะครับพร้อมทั้งยื่นหลักฐาน เพื่อแจ้งกรมสารบรรณทหารบกนะครับให้ทำการประกาศต่อไป ต่อไปเป็นการย้ายหน่วยนะครับ การย้ายนะครับภายในภูมิภาคเดียวกันนะครับ ประเด็นเรื่องสมุดประวัตินะครับ ต้นสังกัดเดิมนะครับ แจ้งแผนกประวัติบำเหน็จบำนาญนะครับของมณฑลเดิมนะครับ เพื่อทำการบันทึกประวัติ สมุดประวัติรับราชการให้สังกัดใหม่นะครับ การย้ายเข้าหน่วยส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาคครับ ต้นสังกัดเดิมนะครับ แจ้งแผนกประวัติบำเหน็จบำนาญของมณฑลเดิมนะครับ เพื่อทำการบันทึกสมุดให้หน่วยใหม่โดยตรงนะครับ เมื่อย้ายเข้าสามารถส่งได้โดยตรงนะครับ การย้ายออกหน่วยส่วนกลางนะครับ หรือส่วนการศึกษาต้นสังกัดนะครับทำการบันทึกหลักฐานการย้ายนะครับ ส่งสมุดประวัติให้แผนกประวัติของมณฑลใหม่นะครับ การย้ายอยู่ในหน่วยส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคด้วยกันนะครับ เมื่อทำการบันทึกหลักฐานในสมุดประวัติรับราชการแล้ว ให้ส่งสมุดประวัติรับราชการนะครับ แล้วก็ส่งหนังสือส่งตัวนะครับ การย้ายออกจากหน่วยนะครับไปนอกกองทัพเลยนะครับ เมื่อทำการบันทึกหลักฐานในสมุดประวัติรับราชการแล้ว ให้ต้นสังกัดเดิมนะครับ ส่งสมุดประวัติพร้อมหนังสือส่งตัวครับสำหรับการโอนรับราชการต่างกระทรวงนะครับ ประเภทนายทหารสัญญาบัตรนะครับ สมุดประวัติรับราชการนะครับ ที่ต้นสังกัดของมณฑลทหารบก ส่งพร้อมหนังสือส่งตัวนะครับ สมุดประวัติเดิมที่กรมสารบรรณทหารบกเก็บไว้ที่เดิมครับ การโอนรับราชการต่างกระทรวงครับ กรณีต่ำกว่าสัญญาบัตรครับ สมุดประวัติรับราชการที่ต้นสังกัดนะครับมณฑลทหารบกคัดลอกสำเนาไว้1ชุด ส่งสำเนาพร้อมหนังสือส่งตัวครับ สมุดประวัติรับราชการฉบับจริงนะครับ เก็บไว้ที่แผนกประวัติบำเหน็จบำนาญของมณฑลภูมิลำเนาครับ การย้ายจากนอกกองทัพบกครับเข้ารับราชการในกองทัพบกนะครับ สังกัดส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาคนะครับ ในส่วนของที่กล่าวมานั้นนะครับ เก็บสมุดประวัตินะครับ ส่วนกลางส่วนภูมิภาคนั้นเก็บสมุดประวัติไว้1ชุดนะครับ ให้กรมสารบรรณทหารบก1ชุดนะครับ กรณีได้มาชุดเดียวให้สำเนาเพิ่มเพื่อเก็บอีก1ชุดครับ ฉบับจริงให้กรมสารบรรณทหารบก1ชุด การย้ายจากนอกกองทัพบกครับเข้ารับราชการในกองทัพบกนะครับ สังกัดส่วนภูมิภาค แผนกประวัตินะครับมณฑลเก็บสมุดประวัติไว้1ชุด ให้กรมสารบรรณทหารบก1ชุดครับ กรณีได้มาชุดเดียวนะครับ ให้สำเนาเพื่อเก็บอีก1ชุด ฉบับจริงให้กรมสารบรรณทหารบกเก็บไว้นะครับ การโอนมารับราชการในกองทัพบกนะครับ สังกัดส่วนกลางหรือส่วนการศึกษานะครับ หน่วยสังกัดเดิมจัดทำเพื่อเก็บไว้1ชุดครับนายทหารสัญญาบัตรจัดทำเพิ่ม1ชุดครับ เพื่อส่งให้กับกรมสารบรรณทหารบกเก็บไว้ครับ การโอนมารับราชการในกองทัพบกนะครับ ในส่วนของสังกัดส่วนภูมิภาค หน่วยต้นสังกัดนะครับ จัดส่งข้อมูลประวัติรับราชการจากหน่วยเดิม ให้แผนกประวัติบำเหน็จบำนาญของมณฑลเพื่อจัดทำและเก็บไว้1ชุดครับ นายทหารสัญญาบัตรนะครับ จัดทำเพิ่มอีก1ชุด เพื่อส่งให้กรมสารบรรณทหารบกเก็บไว้ครับ กรณีถึงแก่กรรมขณะประจำการนะครับให้เก็บสมุดประวัติรับราชการไว้ที่แผนกประวัติบำเหน็จบำนาญของภูมิลำเนาทหารนะครับ ในกรณีถึงแก่กรรมขณะประจำการนะครับได้รับปูนบำเหน็จพิเศษเลื่อนยศเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับ เมื่อได้รับการสั่งจ่ายแล้วให้เก็บสมุดประวัติรับราชการที่แผนกประวัติกรมสารบรรณทหารบกนะครับเจ้ากรมสารบรรณทหารบกเป็นผู้รักษาระเบียบนะครับระเบียบนี้นะครับมีขึ้น ในปีพุทธศักราช 2539 ครับ ในส่วนของการบันทึกประวัตินะครับก็จะใช้หมึกสีน้ำเงินนะครับ ยกเว้นในส่วนของยศตำแหน่งในหน้าแรก และยศ หน้าติดถ่ายรูปนะครับบันทึกด้วยดินสอนะครับการบันทึกยศนะครับ มุมบนด้านขวา หน้าเลขที่3ถึง13จะไม่ทำการบันทึกก็ได้นะครับหากบันทึกให้บันทึกด้วยดินสอดำเหตุผลที่ ดินสอดำก็คือมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ ชื่อสกุลเจ้าของประวัตินะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับบันทึกประวัติต่อมาพร้อมหลักฐาน อันนี้เพื่อนๆสามารถหาอ่านได้นะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชกทแล้วนะครับชำนาญการทางทหารนะครับ ในส่วนของกองทัพบกนะครับประกาศใช้หมายเลขชกทนะครับเมื่อปีพุทธศักราช 2499 นะครับ ในส่วนของนายทหารสัญญาบัตรนะครับกองทัพบกประกาศใช้หมายเลขชกทเมื่อปีพุทธศักราช 2506 นะครับอันนี้เพื่อนๆจำไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ใช้ครั้งแรกนะครับ 2499 นะครับแล้วก็กองทัพบกในส่วนของนายทหารสัญญาบัตรนะครับ ปีพุทธศักราช 2506 นะครับ ในส่วนของความมุ่งหมายชกทนะครับมีด้วยกันทั้งหมด 5 ประการนะครับ ก็คือนี้เพื่อนๆอ่านเองได้นะครับ ในการฝึกชกทครับผู้ที่มีอำนาจนะครับ ซึ่งเป็นผู้สั่งให้ฝึกชกทนั้นๆนะครับได้คือ ผู้บัญชาการกองพลนะครับหรือเทียบเท่าระยะเวลาจริงๆไม่น้อยกว่า3เดือนนะครับ อันนี้อำนาจของผบ.พลนะครับเกี่ยวกับ สั่งให้ฝึกชกทนะครับ ไม่น้อยกว่า3เดือนอันนี้เพื่อนๆสามารถตอบได้นะครับในส่วนของวันที่เริ่มใช้ชกทนะครับ วันที่ผบ.หน่วยที่ออกคำสั่งให้ฝึกชกทนะครับรายงานผลไปที่กรมสารบรรณทหารบกนะครับเป็นวันที่เริ่มใช้ชกทใหม่นะครับ ก็คือวันที่รายงานนั่นเอง คือการให้หมายเลขชกทใหม่นั้นโดยการฝึกปฏิบัติงานในหน้าที่ของเลขชกทใหม่ให้กระทำเมื่อผบ.หน่วยตั้งแต่ชั้นผู้บัญชาการกองพลหรือเทียบเท่าขึ้นไปออกคำสั่งให้ฝึกปฏิบัติงานและให้มีระยะเวลาฝึกอย่างน้อย3เดือนนะครับ ในส่วนของตามโครงสร้างของชกท.สำหรับนายทหารสัญญาบัตรนั้นนะครับ จะมี 4 หลักนะครับ จะมีตัวเลขแรกนะครับ จะบอกถึงประเภท สายงานในกองทัพบกนะครับ มีด้วยกัน 10 ประเภท อันนี้ผมได้ทำคลิปแยกต่างหากไว้แล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆสามารถติดตามรับฟังในเรื่องของชกท.ได้นะครับ แต่นั้นจะแก้ไข ผมพูดไว้ในนั้น 6 เดือน ก็คือจะแก้ไข อย่างน้อย 3 เดือนนะครับ ในส่วนของตัวเลขหลังนะครับ ก็คือขีดความสามารถของงานแต่ละประเภทนะครับ หมายเลขก็จะมี 10 ประเภทนะครับ อันนี้เพื่อนๆลองไปติดตามรับฟังที่ผมลงไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นหมายเลข0นะครับ หมายเลข0หมายถึงนะครับบรรจุพิเศษนะครับ ติดต่อสื่อสารและการขนส่งเป็นต้นนะครับ หมายเลข3ก็จะหมายถึง รบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองดูนะครับ ส่วนวิธีได้มาซึ่งชกท.นะครับ ก็คือได้มาจากการฝึกอบรมนะครับ และการฝึกชกท.ใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเคยฝึกชกท.เกี่ยวกับ เสมียนงบประมาณนะครับ ผมก็จะได้ชกท.จากการฝึกอบรมนะครับ ต่อไปเป็นการหมดสภาพชกท.นะครับ ก็คือไม่ได้ปฏิบัติงานติดต่อกันมา เป็นเวลา 3 ปีขึ้นไปนะครับ ก็คือให้ปลดหมายเลขชกท.นั้นออกนะครับ บุคคลที่จบโรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะครับ หรือวิทยาลัยกองทัพบกครับ เป็นสถาบันชั้นสูงของกองทัพบกนะครับ ที่สามารถ รับรองได้ว่าบุคคลเหล่านี้สามารถที่จะปฏิบัติงานได้ทุกชกท.ครับ สำหรับวันนี้ก็ตอนที่2นี้ก็พอสมควรนะครับ พูดถึงเกี่ยวกับ การทดสอบร่างกายครับ แล้วก็สมุดประวัติเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ พูดเกี่ยวกับเรื่องชกท.นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เล่นเข้าไปประมาณ 20 นาที นะครับ อย่างไรก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังและขออวยพรให้เพื่อนๆที่มีความตั้งใจมีความฝันนะครับ โชคดีนะครับ แล้วก็ติดตามรับฟัง ในส่วนของตอนที่ 3 ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ